ก็พอตัวก็ main mage นะแต่เล่นเล่น
อ่านี่นี่นี่
roam จนเขา เล่น roam จนเขาลืมแล้วว่าเป็น main mage
เฮ้ย
เฮ้ยเต็มเลย
เฮ้ย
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 เฮ้ย เจ๋งว่ะ
<laughs>
<laughs> อ่า อย่างนี้
มีตัวเกรียนแล้ว
อ้า วเอาแล้ว
<laughs>
วิธีเติมเลือดแบบใหม่
ได้ตัวโกงหมดอีกแล้ว
เฮ้ย ตาหน้าอัดคลิปนะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนครับผม วันนี้ฮะทดลอง RoV นะครับผม ผมบังเอิญมากครับ ผมได้ Rouie ในโหมด Abyssal Clash นะครับ หรือว่า ห้าห้า เลนเดียวฮะ และทุกคนฮะ ปกติโหมดนี้เนี่ยมันจะไม่หิวเลือดใช่ไหมฮะ ในป้อมอะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรบางอย่างนะครับผม นี่ฮะ ดูนะครับผม ดูนะครับ เฮ้ย เป็นไงล่ะครับทุกคน เป็นไงฮะน้องๆ
ดีมากเลยครับ
โคตรเท่เลยครับมันมันมันเป็นดีมากเลยครับ ครับ
ผมไม่รู้ว่า จี เอ็ม เขา ไม่รู้ว่าโหมดนี้มัน warp แล้วมันไม่ได้เลือดหรือเปล่าอะไรยังไงนะ เพราะปกติโหมดนี้มันเป็นโหมดที่ จะไม่ได้เลือดนะครับผม แต่เนี่ยเรา warp กลับมาได้เลือดเฉยเลยครับทุกคน แปลกมาก อย่างนี้เท่ากับว่า Rouie โกงมากเลยนะครับในโหมด ห้า วี ห้า Abyssal Clash นะครับผม ใช่ไหมครับทุกคน
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับมัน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 ดีมากเลยครับโหมดนี้มันถือว่าเป็นตัวที่โอเคมากครับ
ตอนแรกผมคิดว่ามัน warp ไม่ได้นะ คืออาจจะ warp ได้แหละ แต่แบบน่า น่าจะอยู่หน้าป้อมอะครับผม แต่ที่แท้ครับ warp ได้เฉยเลยฮะ คือดีมากครับทุกคน นี่ฮะ
ทำไมผมยังไม่ได้เลือด
อย่างนี้เราต้อง เอาไปให้น้องๆเขาแล้วกันครับ กลับบ้านไปเลยครับทีม
โอ้ยเย่
เดี๋ยวเราจะไปบวกกันนะครับ เอาละครับทุกคน ลุยฮะ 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 ลุยฮะ
โอ้ยโดน
ยังไงครับเฮ้ยเฮ้ย
โดนสตัน แค่สี่มีเดียว
โอ้ตายก่อนปะโถเอ้ย ไม่ทัน
ไอคนเล่นเซลเซียนเก่ง
เฮ้ย ผมแบบ
นี่
เจอมาโดยบังเอิญเลยนะครับเนี่ย อย่างนี้ Rouie โกงมากเลย Abyssal Clash นะฮะ โอ้โห สามารถวาร์ปแล้วได้เลือดด้วย ได้ทั้งเลือดและมานาเลยใช่ไหมครับน้องๆ
ใช่แล้วครับมานาเต็มรอดเลยครับถือว่าเป็นตัวละครที่ดีมาก
Rouie
ลุย
นี่ฮะ มาดูกันนะฮะ นี่ครับผม โอ้โห ได้ทั้งเลือดและมานานะครับผม โกงอ่ะ คือโกงเลยอ่ะ Rouie หมดนี้คือโกงนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ ควรจะสุ่มได้นะครับ ลองคิดดูนะ ถ้ามีทั้ง Rouie เทน่า อะไรอย่างนี้นะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ กลับเลยฮะ
โอ้ครับผมโอ้เย่
นี่ไงครับ โอ้โห อย่างเจ๋งนะครับ มัน work มากเลยนะครับผม เอาเลยครับ ทุกคน ผมเปิดแล้วนะ ผมเปิดแล้วนะ
ครับครับครับ
ผมเปิดเลยนะครับ เอาเลยครับน้องๆ
ยิง ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
ปิงแดงปิ๊ด
โอ้โห เอาเรื่องอะ
เอาแบงค์แบงค์กลางดง
อยู่ไม่ตาย
อ่ะเดี๋ยวเราจะลองให้ยอนเขาไปเดินในป้อมนะครับ ว่ามันไม่หิวเลือดนะฮะ อ่ะยอนฮะ อย่าเอาเลือดนะฮะ
ครับ
ลองมาเดิน
ได้เลยครับโอเคครับ
อย่าเอาเลือดนะฮะ
ได้ครับ
นี่ฮะ ปกติ
ป้อมจะแตกแล้วจ้า
มันจะไม่หิวนะครับ นี่ครับ
ครับผม
มัน มันไม่หิวนะฮะ
ครับ
เฮ้ย เอาเรื่องฮะ แต่ตอนนี้ทีมเราก็จะแย่แล้วนะฮะ มาแล้วฮะมาแล้วฮะ
ใช่นะครับเราโม
เตี่ยวเซียน
เราโม
เตี่ยวเซียนเข้าวงฮะเข้าวงฮะ
เราโมจะทดลองครับ ทีมตามทีมตามมาแล้วฮะ
อุ้ย ผมรู้วิธีเกียร์แล้วฮะ
โอ้
มาเลยฮะ
ย้อนยากย้อนยากเอาของ
อุ้ย สวย สวยครับ สวยครับ โอ้โห โคตรดีอ่ะ อย่างนี้ดีเลยนะครับผม เป็นเขาเรียกว่า ต้องสุ่มให้ได้ด้วยนะครับ
Rouie ครับขอบอกลับบ้านหน่อยครับขอบอกลับบ้านหน่อยครับ
ส่งไปแล้วฮะ
โอ้ครับผมโอ้ย
อืมวิ่งเร็วได้แงน
โอ้ยอย่างนี้สบายครับ หมวดนี้ Rouie ชอบ เฮ้ย ทำไม ทำไมผมเห็นลินดิสกับไวโอเลตมันเป็นสี่เหลี่ยมตรงขาวะ คีบด้วย
บักบักเงาบักเงาบัก
เอาพี่
ขาล่ามโดดเข้าไปกลางวงเลยอย่างนั้นแหละ
ตีป้อมจ้ะ
พร้อมแล้วแข่งซี่มีเกี้ยวอะ
บอกมึง
ได้ไหมครับ
แข่ง
ได้ไหมครับ ทีม ได้ไหม
เกี้ยว
อุ้ยเก่งจังเลยครับ
โอ้มันต้องชมครับมันต้องชมผมเก่งอยู่แล้ว
สุดจัดเลยครับสุดสุดสุดจัดในรุ่นแล้วผม
นี่ครับเอาไปเลยครับ
ไปด้วยครับ
กลับบ้านไปเติมมาเลยนะครับ
เย้
เย่เดินเลือดเต็มแล้วเย่
เย้
นี่ผมมีของชิ้นเดียวนะครับ
ทำไม คุณจะสื่อว่าไงครับ คือคุณอยากตายเหรอครับ
ครับผมอยากตายครับผมจะเอาของ
เดี๋ยวยังไม่ไปแจกเลย
ไม่เอาครับเดี๋ยว Rouie ด่า
ยังไงฮะ ยังไงฮะ ทำไมอเลเตอร์จะเอาเหรอฮะ เฮ้ย มันล็อกผมอะครับ มันล็อกผม
อุ้ยผมช่วยอยู่ครับผมผมผมสตันผมฟิลเดอะซึนผมไม่อยากกลับบ้านครับผมอยากตายฆ่าฉันเลยครับโอ้
โชคดี
โห
เลือด
เอาแล้วครับ เหลือเตี่ยวเซียนกับ Rouie นะฮะ
Rouie ครับทำ skill หน่อยครับ
อี
อื้อ
อี
อย่าวะโอ้ยไอ้ต้อง
เอ้ย
เอา
ไอ้สัส
ขาบอเลยทีเดียว
ทันไหม ทันไหม ทันไหม
ทำไมวะ
ทันไหม ทันไหม
เอ๊ะ
อุ้ย อเลเตอร์ล็อกเลยอะ ฟิกเกอร์ล็อกอะ สเต็ปนี้มันคุ้นๆนะครับ
ไหลแล้ว
อ้าว
ย้อน
ไม่นะ
ความบะความบรรลัยจงบังเกิด
ถึงจะโกงแค่ไหนนะฮะ
หวยแล้ว
แต่เราก็ต้องดูเกมด้วยนะฮะ
ตาล่าเอาคีบคีบคีบ
ไม่ เออ
อืม
อื้อ
โอเคนะครับผมนี่ก็คือเรียกว่าเป็นเหมือน ไม่รู้ว่าเป็นบั๊กหรือเปล่านะครับ แต่ถ้า GM รับทราบเนี่ยก็ขอให้แก้ไขด้วยนะครับ
พระเอกเรียกว่าพระเอก
ไม่งั้นเนี่ย Rouie โกงมากนะครับในโหมดนี้